สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม มาครับผม มาชมฮะ ทรัพย์มงคลภาพยนตร์ นี่ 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 ทรัพย์มงคล ฉายอยู่บ้านไหน
ถนนกระสัง บ้านกระสัง ถนนกระสังนะ ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ นี่ มาดูนะครับ นะ ทรัพย์มงคล ตั้งจอแหละ จอ 14 เมตร 14 เมตร นี่ ยับเลย ยับจริงๆ เปิดเพลงแหละ เนี่ย มือแตกไหม ให้ดูหน่อย นี่ ติดตั้งอุปกรณ์ อ่ะ เขาเปิดเพลงแล้ว ช่างเข้า เดี๋ยวก่อน รอสักครู่ครับ รอสักครู่ จอ 14 จอ 14 ฮะ จอ 14 จอ อุปกรณ์ข้างล่าง ตู้ตัวหนังสือ ไฟ ไฟใต้จอ ไฟใต้จอ สงสัยจะสวยกลางคืน ตู้บนรถ เป็นตู้รถถัง ตู้รถถัง ตู้รถถัง ยังไม่ลง สถานที่คับแคบเกิน สถานที่คับแคบ ฉายกลางถนน มาฉายงานฌาปนกิจศพ โอ้ ทีมงาน ทีมงานเยอะจริง เยอะจริง ทีมงาน ไหนดอกทีมงาน กี่คนดอกทีมงานเขา โอ้ ชั้นวางตู้ อยู่ทางนู้น นู่น นู่น นู่นไหนเนาะ บึ้ นี่
อาจารย์ได้เลยตู้อะไร ลูกบอลใจตู้
ชั้นวางตู้
อะไรเราไม่เจ๊งเลย
คนมั่งมี เกือบเสร็จละ 14 เมตรเสร็จละ เหล็กสวย เหล็กสวย เหล็กสวยจริงๆ เนาะ เหล็กแป๊บ สวย เหล็กแป๊บ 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 สวย มันเป็นตู้ข้างบน เป็นกลาง เสร็จแล้ว ชั้นสุดท้าย เหล็ก นางรานเชียงกลางนี่ อาจารย์ นี่นางรานเชียงกลางนี่
ครับ นางรานเชียงกลาง
อ๋อ
แขวนไม่ทันนะ
เมฆครึ้ม เมฆครึ้ม ភ្លៀង ฝน
จำกัน ไล่วิล ไล่วิล เอา ลึก อึ๊บ เอา พบกับทีมงานเชียงตะโนด
เล็กเกินเอาลง อ๋อ พระใหม่
อันนี้ละบ่ ยับ ลูกพี่อันโมเตอร์ ไอ้แกจะราเลยลูกพี่อัน
ลงแล้ว เชียงกลาง เชียงกลาง เชียงกลางก่อน ตู้เบส
มาใหม่
มาใหม่
ยังไม่ได้ออกบอกเลยนี่
สูตร
เพิ่งมา
สูตร
ออกบอกไม่ทัน
รถถัง รถถัง
รถถังให้พักก่อน
อ๋อ นี่เบสกับอะไร ผีแทกหลัง
ผีบอก
ผีบอก ไอ้ยะ ผีบอก
สูตรผีบอก
อ๋อ โอ้ สูตรผีบอก จะได้ดูเนาะ สูตรผีบอก 38
มาจากพนมรุ้ง แถวพนมรุ้ง
แถวพนมรุ้ง มาตู้ใหม่ ตู้ใหม่ สูตรอะไร สูตรผีบอก ช่างสะ หนัง เจ้าของหนังนาจา นาจา นาจาภาพยนตร์ นาจาภาพยนตร์
โอ้ย
นี่หนังมาแล้ว นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ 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 ตัวใหม่ แคน ตู้รถถัง
สองใบครับ
แคนตู้รถถัง ตอนนี้เจาะลงงานแรก ตู้นี้ สูตรนี้ของทรัพย์มงคลภาพยนตร์ จบคลิปแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ